หน้า สี่ ข้อ สี่ น้ำผลไม้ หนึ่งร้อย กล่อง จัดเป็นแพ็ค แพ็คละ สี่ กล่อง ได้กี่แพ็ค มีอยู่ หนึ่งร้อย นะคะ นำมาจัดเป็นแพ็ค แพ็คละ สี่ กล่อง ก็คือแบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้ง แบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้งต้องทำวิธีหารนะคะ บรรทัดแรกเขียนได้ว่า น้ำผลไม้ หนึ่งร้อย กล่อง บรรทัดต่อไปนะคะ จัดเป็นแพ็ค แพ็คละ สี่ กล่อง ใส่เครื่องหมายหาร ขีดเส้นใต้ หนึ่ง เส้นค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่งร้อย หารด้วย สี่ เขียนในรูปของเศษส่วนก็จะได้ว่า เศษ หนึ่งร้อย ส่วน สี่ เขียนในสมุดทดนะคะ ต่อไปทำการตัดเลข โดยใช้สูตรคูณ สี่ นะคะ สี่คูณหนึ่ง เป็น สี่ ต่อไปใช้สูตรคูณ สี่ ในการตัดเลข สี่หารหนึ่งไม่ได้ต่อไป สี่หารสิบ สี่คูณอะไรไม่เกิน สิบ นะคะ สี่คูณสอง เป็น แปด แปดแล้วนับให้ถึง สิบ นะคะ แปดแล้ว เก้า สิบ เหลืออีก สอง เขียนไว้หน้าเลข ศูนย์ ค่ะ ต่อไปดูว่า สี่คูณอะไรจะได้ ยี่สิบ นะคะ ก็คือ สี่คูณห้า เป็น ยี่สิบ ได้เศษ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่ง ก็มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าได้ ยี่สิบห้า แพ็ค ตอบ ยี่สิบห้า แพ็ค อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ